สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับสะเก็ดข่าวแรกวันนี้เดี๋ยวพาไปงานบุญก่อนเลยครับเนื่องในวันออกพรรษาไปกันที่แม่ฮ่องสอนครับ แม่วิวสวยขนาดนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากสะพานซูตองเป้ครับวัดภูสมนารามก็จัดกิจกรรมนะครับตักบาตรเทโวโรหณะเป็นช่วงเทศกาลปอยเหลิน11ครับมีทั้งชาวบ้านมีทั้งนักท่องเที่ยวไปร่วมตักบาตรกันเยอะเลย ก็มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระสงฆ์สามเณรครับสีสันในงานก็มีเหมือนกันครับมีเสียงฆ้องเสียงกลองเสียงฉาบการแสดงรำนก หนูน้อยคนนี้ดูจะชื่นชอบเสียงดนตรีเหลือเกินครับพอได้ยินเท่านั้นนะครับออกอาการไล่รำเหมือนกับพี่ๆเลยดู
โยกใหญ่เลยโยกใหญ่เลย โอ้โหโอ้โหดูท่า ดูท่าซะก่อน
ที่สำคัญดนตรีจบ
จบแล้ว
แต่หนูไม่จบเต้นต่อไม่ง้อดนตรีจ้ะ
ดนตรีจบยังไม่จบเฮ้ย
พี่ๆทนไม่ไหวเห็นน้องเต้นขนาดนี้เอ้า รำกันอีกรอบก็ได้หนูน้อยก็ชอบใจสิครับงานนี้
Okay. Yeah.
เดี๋ยวโตขึ้นฝึกร่ายฝึกรำแล้วเดี๋ยวมารำจริงๆนะหนูนะเอ้ามาถึงสะเก็ดข่าวส่งท้ายครับพาไปดูเรื่องของคนกับลิงกันหน่อยไม่รู้งานนี้จะอยู่ร่วมกันได้ไหมมหาสารคามครับ นี่แหละครับตัวแทนคณาจารย์บุคลากรนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเขาก็ลงพื้นที่ไปที่วนอุทยานโกสัมพีครับนำสิ่งของต่างๆไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ตำบลศรีสุขอำเภอโกสุมพิสัยที่นี่ลิงเยอะครับแล้วเห็นชาวบ้านแต่ละคนนี่อาวุธครบมือเลยนะครับมีทั้งไม้ก็มีหนังสติ๊กก็มีถามว่าพี่เตรียมไว้ทำอะไรเขาบอก เอาไว้กันลิงครับอยู่ร่วมกันไม่ได้คือลิงเนี่ยไม่ได้ทำร้ายคนนะครับแต่ว่าลิงที่นี่ทำร้ายรถครับ จอดเอาไว้นี่เผลอแป๊บแป๊บ เล่นซะแล้วครับนี่หลักฐานคาตามีมาให้ดูกันครับแป๊บเดียวครับมือซนเหลือเกินหรือยางซีลขอบกระจกมั่งหรือตรงนั้นหรือตรงนี้ดูอันนี้ครับพยายามจะกัดเสาอากาศ โอ้โหแสบจริงๆหลักฐานขนาดนี้ขณะที่ว่าคนวิ่งไล่ตามยังวิ่งแทบไม่ทันเห็นแป๊บๆเข้ารถแล้วแบบพี่ผู้ชายคนนี้อ้อถึงว่าอาวุธครบมือขนาดนี้ไม่อย่างนั้นไม่มีทางสู้เจ้าลิงนี้ได้เลยครับ
Wow.
โดนลิงรื้อแบบนี้ไม่รู้ประกันเคลมให้หรือเปล่านะครับหนักใจแทนเจ้าของรถเอ้าหมดเวลาของสะเก็ดข่าวแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ